สวัสดีครับ มาพ้อกับไร่แตงไทยคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ โอ้ยเมื่อยครับมื้อนี้ เที่ยวก็บ่ได้แล่นไกลนะครับ คือบ่อดินมันอยู่ไกลขึ้นนะครับบ่คือแต่กี้เนาะแต่กี้ก็อยู่จ้อบ้านเนาะซุมื้อนี้ต้องมาเอาไกลขึ้นนะครับราคาเท่าเก่าเนาะ แล้วซึ่ง ทางหลังบ้านเนี่ยห้าโมงแลงเขาเจ้าก็ สิให้เซาเนาะครับเพราะว่ารถมันก็หลายเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังครับก็คือดึงงานพร้อมเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะครับแต่ว่าก็คือเราก็ต้องเคารพกติกาของแต่ละหมู่บ้านเนาะครับ แต่ละอบตนะครับ ลางอบตนี่ได้เสียค่าทางนะครับประกันทางไว้นะครับ คือเจ็ดร้อยนะครับ คือเสียเข้าอบตเลยนะครับ ทางพังทางทรุดก็คือ ซ่อมให้เขาก็ลางเที่ยก็ต้องเอาแล่นงานแปลงต้องวางเงินไปวางเขานะครับสามหมื่นจั่งซี้ครับ ประกันทางนะครับ แล้วเสร็จ เขาซ่อมทางเขาเก็บหยังก็คือยังค่อยเบิกเงินเจ้าของคืนได้นะครับ คันเจ้าของบ่เก็บบ่ซ่อมทางให้เขามาซ่อมนะครับให้อบตเขามาซ่อมเนาะ ก็ ผมก็เงิดอยู่ดอกครับ ยางครับยางกับถนนนี่พี่น้องคิดว่าอันไหนมันแข็งกว่ากันครับเอา เอาตามความเป็นจริงครับแม่นครับถนนมันก็ต้องแข็งกว่ายางอยู่แล้วเนาะครับ อันนี้ยางแข็งกว่าถนนเอา อันนี้ก็เป็นร่างมองนะครับนี่อันนี้ทางกับบวมนะครับเป็นทางลูก ทาง หินภูเขาเนาะครับ ซึ่งเขาจะเอาดินมาเทนี่ก็ นั่นนะครับ ยากอีกนะครับ หาอยู่หากินก็ลำบากแน่น้อยนะครับมันก็มียากมีง่ายเนาะจังผมว่าไว้เนาะครับ อันนี้ก็ ห้าโมงแล้วเนาะครับก็สิได้เว้ากัน จั่งใดบุครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเขาปรึกษากันแล้ว รถดำก็จอด สงเหลงสงเหลงกันแล้วครับ ตกแลงมาผู้ใดสินอนเฝ้าบ่ผู้ใดสิไปพู้นไปพี้ เว้ากันไปบุ เดี๋ยวครับผมจอดรถดีๆก่อนครับ เนาะพ่อใหญ่กล้วยแล้วว่าล่อมืออื่น บัดนี้ ทางเขากับพังอีกบาดนี้ เอาอย่างไรเจ้าเจ้าเจียวรถผมกลับบ้านมั้งพ่อน่ะ อีหยังอีหยัง โอ้ย
แล้วยังล่างออกไม่ออก
น้ำมันกัก
นี่แน่ล่ะ
และ
อ๋อมันเหนียวเลยเลยป๊ามันเหนียว
ฮะ นนพริกเศร้าแล้วเศร้าไปแล้ว เป็นบ่ทันแล้วดอกแต่ว่า มันหลุดถึงว่าเขาเจ้าอะไรว่าออกคอก อะไรก่อน ไปห้องไอแอร์ก็ได้ เนี่ยอยู่ในบ้านนี่แม่ใกล้ๆนี่แม่ โอ้ถ่ายแล้วเนาะซุ่มนั่นก็ถ่ายอยู่คุณจิ้มเขียวทาบาเนี่ย
มาแล้วแล้ววันนี้
คอยก็บอกว่าแต่งทางเจ้าลงตัวถีบเลยจะไม่ได้เบื่อเงินเขาเลยบัดนี้ก็สิเตือนวันเขามีได้เดี๋ยวมืออื่นน่ะ
ได้ได้ได้นอกสามเดียวแล้วไปเติมน้ำมันแล้วเนี่ย
โอ้ใครอยู่ดอกผู้ใดนอกอ่ะ
เงินนอกมาสามเดียวนี่ไม่เติมน้ำมัน
เพื่อนอ่ะกินหมูเลยกินหมู บ่
นอกมาสามเดียวจะไปเติมน้ำมันอยู่เนี่ย
บ่ไหวบ่ไหว เอาตีละไปเนี่ย แท่งน้ำเนี่ย ไอ้แอร์เราถ่ายอยู่หันลงในบ้านหกเที่ยวพ่อแล้วก็ เลิก เราถ่ายลงอยู่ ไป
เดี๋ยวจะไม่บอกลุงไก่บอกว่าพ่อพ่อเราเหมือนดิน
ว้ายมืออื่นพุ่นแล้ว มืออื่นแมนครับเขาดึงงานน้ำเนี่ย บ่ได้เบิกเงินจักหม่องเลยมือเนี่ย เอามาปานกันเด้อไปอ้วนเจ้าอ่ะ
เติมน้ำมันหมด
<laughs>
สามเที่ยวเนาะ
เอาปานกันเด้อบ่ได้เก็บเงินมา
เก่าดิ เก่า
ไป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 ในบ้านไปกุยตักให้มา ไอ้แอร์ถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายอยู่แท่งน้ำนี่แหละ หกเที่ยว เออเออเออ โอ้ย ว่าสิได้แต่ละเที่ยวนะครับพี่น้อง โอ้อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนี่ครับ แม่งนี่ บางทีก็เรียนน้ำมันมาโคจนเม็ดเลย เนี่ย